สาวๆกรี๊ดเลย นักร้องหนุ่มสุดฮอต เปิดใจรับคุยสาวนอกวงการ ทำเอาแฟนๆสงสัยไม่น้อยหลังมีภาพนักร้องนนท์เดอะวอยซ์ถ่ายร่วมเฟรมกับเพื่อนๆที่เล่นเกมด้วยกัน ขณะออกทริปท่องเที่ยวพักผ่อน และหากสังเกตดีๆ จะเห็นว่าภาพทุกภาพจะมีสาวนิรนามหน้าตาน่ารักรายหนึ่งประกบคู่กับนนท์ตลอด ทั้งยังมีภาพคู่สุดมุ้งมิ้งที่ดูยังไงก็ไม่น่าจะใช่แค่เพื่อนกันล่าสุดนนท์เปิดใจถึงเรื่องนี้กับทีมข่าวไนน์เอ็นเตอร์เทนระบุว่าไม่ได้ตั้งใจจะปิดอะไร เราก็ใช้ชีวิตตามปกติ ไปไหนมาไหนกันตามปกติ เจอแฟนคลับเข้ามาขอถ่ายรูปก็ให้ถ่าย ไม่ได้ปิดบังอะไร แต่ก็ไม่ได้อยากจะเปิดตัวให้เอิกเกริกขนาดนั้น เพราะมันยังไม่ใช่ nature ของเรา แต่ณตอนนี้ก็ happy ดีกับตรงนี้ไม่ได้รู้สึกอะไรที่หลายคนเข้ามาคอมเมนต์แซว ส่วนที่หลายคนชมว่าเขาสวยน่ารัก เราเองก็ดีใจ คิดว่าเขาเองก็น่าจะดีใจที่ได้ยินแบบนี้